ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับกานต์ทศนแต่งผลงานเพลงใหม่ให้กับนักร้องสองร้อยสมัยเฉลยแล้วนั่นก็คือน้องลีโออธิปพร้อมกับบอกว่าโอ้ยเป็นความฝันที่ฝันมาสิบสี่ปีได้ร้องเพลงกับศิลปินในดวงใจนั่นก็คือกันนภัทรเรื่องราวเป็นแบบใดปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระพี่น้องครับผมมื้อนี้ขออัปเดตเรื่องราวของอู้หลายคนอีหลีนะฮะโดยเฉพาะกานต์ทศนะเอาเป็นจุดเริ่มต้นก่อนกันแล้วกันพี่น้องครับเรื่องราวนี้ออกมาจากกานต์ทศนะเองนะฮะบอกว่าแต่งเพลงให้กับนักร้องสองร้อยสมัยเปิดเผยเสื่อมาแล้วพี่น้องครับนั่นก็คือลีโออธิปนั่นเองนะฮะเจ้าของผลงานเพลงขอล่าและมาไร่เรื่องเล่าเป็นแบบใดพี่น้องครับผมอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามช่องจิระเล่นด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะเอาแบบนี้พี่น้องครับนี่การออกมาบอกเองนะฮะขออนุญาตเมืองแป๊บหนึ่งนะครับผมการบอกว่าก้อนหนานั้นพี่น้องครับนี่เขียนเลย หมดดวงฤทัยงานเขียนใหม่จากผมส่งต่อให้เด็ก สู้ฝันแชมป์สองร้อยสมัยจากรายการไม่หมดหนี้รู้กัน หลายผู้หลายคนก็ถามมาว่าเอ๊ะแชมป์สองร้อยสมัยนี่คือผู้ใด หนึ่งก็คือไรอันกาดบัณฑิตสองก็คือน้องลิโออธิปพี่น้องครับที่นี่ก็ถามกันไปถามกันมาแม่ๆก็เขามาซองว่าเอ๊ะใครเนาะลูกชายคนไหนเนาะจะได้ผลงานเพลงใหม่สุดท้ายพี่น้องครับผมคำตอบออกมาชัดเจนแล้วนะฮะว่าน้องลีโออธิป น้องลีโออธิปพี่น้องครับผมสิได้ร้องผลงานเพลงใหม่จากปลายปากกาของกานต์ทศนนะฮะซึ่งผลงานเพลงที่มีชื่อว่า เอ่อหมดดวงฤทัยนั่นเองนะฮะพี่น้องครับผมนี่เพิ่นว่าจังสี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยหลายผู้หลายคนบอกว่าตื่นเต้นตีใจเลยโดยเฉพาะแม่ๆนะฮะบอกว่าเพลงนี้การได้บอกจุดยืนในการแต่งเพลงกับศิลปินว่าทุกเพลงที่ผมเขียนออกมาเหมาะสมกับเสียงร้องของศิลปินคือหลายผู้หลายคนถามมาได้พี่น้องว่าเป็นอย่างเพลงนี้คือต้องให้น้องลีโออธิปการก็มาบอกชัดเจนเลยว่าเสียงเพลงเออเสียงร้องกับเนื้อหาของเพลงเหมาะกับศิลปินแล้วดังนั้นว่าต้องมามีดราม่าดังนั้นว่าต้องมาถามว่าเอ๊ะทำไมเหมาะกับน้องลีโอทำไมไม่เหมาะกับไรอันกาดบัณฑิตเอาจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเรื่องแรกสำหรับกานต์ทศนพี่น้องครับผมยังว่าจบแค่นั้นนะฮะการบอกว่าทำความฝันให้กับคนอื่นแล้วขอทำความฝันให้กับตัวเองบ้างว่าสั้นพี่น้องครับกานต์ทศนออกมาบอกเลยว่าฝันอยากร้องเพลงคู่กับไอดอลในใจนั่นก็คือกันนภัทรนั่นเองพี่น้องครับตั้งแต่ตัวเองยังไม่ดังอดทนรอมาสิบสี่ปีวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วพี่น้องเอ๋ยเห็นบอลงรูปคู่กับกันนภัทรนะฮะไม่มีอะไรเกินความพยายามสิบสี่ปีวันนี้สำเร็จแล้วขอบคุณพี่กันที่เมตตามาร้องเพลงกับน้องนะครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเสมือนดวงใจ พี่กันน้องการวาซาน พี่ชายคือแรงบันดาลใจดีๆสำหรับผมเสมอนะครับ นั่นแหละพี่น้องครับผมถือว่าเป็นเรื่องเล่าวดีๆนะฮะสำหรับกานต์ทศนที่ได้ featuring กับผลงานเพลงใหม่กับ กันนภัทรนะฮะร่วมถึงน้องลีโอพี่น้องครับทั้งสองผลงานเพลงนี้รอติดตามกันแล้วกันเนาะจากปลายปากกาของกานต์ทศนะและจากเสียงร้องของกานต์ทศนะพี่น้องครับผม ถ้าเกิดผู้ใดเมืองมหอตอนนี้แล้วนะฮะมักหรือว่าชื่นชอบประวัติเป็นการทัศนะหรือว่าน้องลีโอร่วมถึงกันนภัทรกับฝากกดติดตามช่องจิตละเล่นแน่กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิตละเล่นจิตละเล่ามาสิวอซูฟังสวัสดีครับ